Welcome to Music for Little Mozarts. Our friends Beethoven Bear and Mozart Mouse are just beginning a musical adventure, and you're invited to join them. Let's sing the hello song. This is such a happy day. Our music friends have come to play with Mozart Mouse and Beethoven Bear. Friends will come from far and near to hear the music we will make today. Hello, hello, it's music time today. We're glad you're here. It's time to sing and play. We'll clap our hands, stamp our feet, turn around, touch the ground. Hello, hello, it's music time today. We're glad you're here. It's time to sing and play.
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับน้องๆทุกคน
If you're
เข้าสู่ชั่วโมงเรียนของ Little Mozart ค่ะ ในวันนี้นะคะ อาจจะสงสัย เอ๊ะ Little Mozart เป็นยังไง Little Mozart คือดนตรีสำหรับเด็กค่ะ น้องๆที่มีอายุตั้งแต่ สาม ปี หรือไม่เกิน ห้า ปีนะคะ ก็มาลองทดลองเรียนได้ที่โรงเรียนดนตรีบีสตาร์ค่ะ กับครูแต้วนะคะ ในคอร์สของ Little Mozart ค่ะสำหรับ Little Mozart นี้นะคะ ก็จะปลูกฝังให้น้องๆเนี่ยได้รู้จักดนตรีพื้นฐานค่ะ ตัวอย่างเช่นดนตรีชนิดที่มีชื่อว่าเปียโนอ่าน้องๆก็จะได้รู้จักโทนเสียงสูง เสียงต่ำ ได้บรรเลงเพลงของตัวเองนะคะ และก็ได้เรียนรู้เทคนิคต่างๆมากมาย ตัวอย่างเช่นวันนี้นะคะ ครูแต้วจะนำเสนอเกี่ยวกับเรื่องนิ้ว นิ้วมือของเราเป็นยังไง ติดตามชมเลยค่ะสำหรับนิ้วมือของเรานะคะ มีทั้งหมดกี่นิ้วนับเอ่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ เราแบ่งออกเป็นมือซ้ายและมือขวา นี่ วิธีง่ายๆที่น้องๆจะรู้ได้อย่างไรว่า เอ๊ะ เริ่มต้นเปียโนเราต้องเรียนรู้อะไรก่อน เรียนรู้เรื่องนิ้วก่อนละกัน เอามือประกบกัน ปึ๊บ หันไปข้างๆ นี่ มาดูเลย นิ้ว นิ้วลาย นี่นิ้วลายนิ้วหนึ่งคือนิ้วโป้ง เห็นไหมนิ้วโป้ง นิ้วสองคือ นิ้วชี้ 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 นิ้วสามคือนิ้วกลาง นิ้วสี่คือ นิ้วนาง และสุดท้ายคือนิ้วห้า แบ่งออกเป็นมือซ้ายและมือขวา มือขวาและมือซ้ายนั่นเอง สำหรับน้องๆคนไหนที่สงสัยหรืออยากจะติดตามชมก็ลงเรียนกับครูแต้วได้นะคะ ในโรงเรียนดนตรีบีสตาร์ในคอร์ส Little Mozart ค่ะ วันนี้ก็นำเสนอเพียงเท่านี้ แล้วเจอกันนะคะ บ๊ายบาย